สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆที่รักและเคารพทุกท่าน พบกันสำหรับวันอังคารที่ 10 เดือน สิงหาคม 2564 กับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับ คงจะต้องมาพูดคุยประเด็นสำคัญวันนี้แล้วล่ะ นะจริงๆก็สำคัญทุกวันนะครับที่เราจะหยิบยกมาพูดกัน นะใช้เวลาไม่นานนักกับการพูดคุยในสาระ ที่จะต้องบอกกล่าวท่านผู้ชม ที่อาจจะมีเวลาในการติดตามข้อมูลข่าวสารน้อยบ้างหรืออาจจะมากก็แล้วแต่ แต่ว่าประเด็นที่ผมจะหยิบยกขึ้นมานั้นเป็นประเด็นที่พวกเราจะต้องร่วมกันคิด และเป็นประเด็น ที่เราร่วมกันคิดแล้ว และคิดว่าหากมันเป็นประโยชน์ต่อบ้านต่อเมือง มันต้องช่วยกันแชร์ นะครับหลายครั้งหลายคราวนะครับที่รายการตรงประเด็นเราพูด แล้วรัฐบาลนี้ก็กลับไปทบทวน ก็เป็นสิ่งที่ดีครับถ้าคุณเชื่อ แต่หลายครั้งนะครับ เวลาพูดความจริงก็ไม่เคยยอม นะคือดื้อคือดึง วันนี้นะครับ เป็นหัวข้อข่าวที่สื่อหลายภาคส่วนหยิบยกขึ้นมาพูดและเอามาพาดคือประเด็นที่ กระทรวงสาธารณสุข กำลังนะครับกำลังที่จะมีการร่างกฎหมาย เพื่อที่จะเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร กฎหมายนั้นเรียกว่า จะออกไม่ได้เสนอดิครับเห็นดูตามข่าวนี่ว่าจะออกเป็นพรก.เลย นะครับจะออกเป็นพรก.เลยนะครับ พระราชกำหนดซึ่งออกโดยฝ่ายบริหารไม่ใช่พรบนะครับที่จะผ่านสภา นะอันนี้ต้องไปดูสาระที่ว่าเป็นพรบหรือพรก.ผมดูตามข่าวว่าจะออกเป็นพรก.คือพรก.จำกัดความรับผิด บุคลากรสาธารณสุขในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 คือดูชื่อดีครับ นะชื่อของพรก.เนี่ยคือพรก.จำกัดความรับผิดบุคลากรทางการแพทย์ นะ หรือบุคลากรจากสาธารณสุขในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ถ้าดูตามชื่อพรก.เนี่ยนะครับ ก็หมายความว่า จะไปจำกัดความรับผิด ของบุคลากรทางการแพทย์ครับในการรักษาผู้ป่วย ว่าไม่ต้องรับผิดทางแพ่งและทางอาญาอันนี้ชื่อนะครับชื่อ แต่พอไปดูสาระในตัวพระราชกำหนดท่านผู้ชมฮะ ปรากฏว่าพระราชกำหนดนี้ นะที่จะออกเนี่ยนะครับ จึงอยู่ในระหว่างการร่างหรือบางคนอยู่ในระหว่างการที่รับฟังความคิดเห็นด้วยร่างจริงๆก็คงร่างเสร็จแล้วล่ะครับ ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่อยู่ในระหว่างการแสดงความคิดเห็น นะ ปรากฏว่านะครับ ในตัวพรกฉบับนี้เนี่ย ไม่ใช่เป็นการยกเว้นความรับผิดทางการแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์เพียงอย่างเดียว แต่ไปยกเว้นความรับผิด ของคนจัดหาวัคซีนและความล้มเหลวจากการจัดวัคซีนด้วยครับ อันนี้แหละครับ วันนี้สังคมจึงออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนี้ทันทีเลยว่า คุณจัดการปัญหาโควิดล้มเหลว คุณจัดการปัญหาวัคซีนล้มเหลว วันนี้ไม่รู้จะอะไรกลัวผิดครับ รู้ว่าตัวเองล้มเหลวรู้ว่าตัวเองผิดพลาดทำให้คนล้มตายณเวลานี้ วันนี้เสียชีวิต235ติดเชื้อ 19,843 ก็เลยคิดหาหนทางเนี่ยก่อนจะลงในอนาคตนะครับ คือเขียนกฎหมายเพื่อให้ยกเว้นความรับผิดของตัวเองท่านผู้ชมครับ อันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ เลวร้าย เป็นอย่างยิ่งในมุมของผมนะครับในมุมของผมนะครับ คือถ้าไปยกเว้นความรับผิดเรื่องของแพทย์พยาบาลเนี่ยนะ ไม่ใช่ปัญหาครับประชาชนไม่มีปัญหาครับ เพราะผมเชื่อว่าแพทย์พยาบาลนั้นทำงานอย่างเต็มที่ แต่กระทรวงสาธารณสุขออกกฎหมายประเภทอย่างนี้นะเป็นการออกใบสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขอย่างแน่นอนนะ เพราะถ้ารัฐมนตรีไม่ออกใบสั่งไม่มีใครที่จะไปคิดร่างกฎหมายตัวนี้ คือไปยกเว้นความรับผิดในเรื่องของผู้จัดหาวัคซีน นะ ผู้จัดหาวัคซีนเพราะรัฐบาลนี้ล้มเหลวเรื่องการจัดหาวัคซีนมาโดยตลอด ถ้ามาดูสาระของพรกฉบับนี้นะครับ นะพระราชกำหนดนะครับไม่ได้ผ่านสภานะครับ พรกฉบับนี้ก็คือจะยกเว้นความรับผิดในทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นี่นะ หนึ่งบุคลากรทางด้านสาธารณสุข รวมทั้งผู้ประกอบวิชาชีพผู้ประกอบโรคศิลปะในแขนงต่างๆอันนี้ไม่มีปัญหาครับ สองคืออาสาสมัครสาธารณสุขและอาสาสมัครต่างๆอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ไปซ่อนเงื่อนอยู่ในข้อ3ครับประเด็นที่3ก็คือบุคลากรหรือบุคคลที่มีส่วนในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมถึงยารักษาโรคและวัคซีนครับ คือการจัดหาวัคซีนเป็นเรื่องของรัฐบาลนี้ ภายใต้การนำประยุทธ์จันทร์โอชาและนายอนุทินชาญวีรกุล รวมถึงสบค คณะกรรมการที่ประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งขึ้นเพื่อให้ทำการจัดหาวัคซีน วันนี้มีคนล้มตายความผิดพลาดจากการแก้ปัญหาเรื่องโควิดล้มเหลวตายไป 6,000 กว่ารวมกันแล้วเวลานี้เนี่ยนะครับ ประเทศไทย ถูกจัดอันดับ ความเสี่ยงสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อเมริกา ประกาศว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่ควรมานะครับณเวลานี้ เป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูงที่สุด เขาเรียกว่าไฮ คือสูงสุดประกาศให้กับประชาชนของอเมริกาว่าเป็นประเทศที่ไม่ควรเดินทางมา นั่นแสดงว่าสถานการณ์ประเทศไทยวันนี้ร้ายแรงอันดับการติดเชื้อของเราอยู่ประมาณณวันนี้นะอยู่ประมาณ37นะแต่เดิม41ถูกจัดอันดับเลื่อนมาอยู่ต้นๆเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆนะ ความล้มเหลวต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นจากรัฐบาลนี้ในการแก้ปัญหาโควิดและวัคซีนครับ เมื่อล้มเหลว จึงคิดเอาตัวรอด โดยการออกพรกยกเว้นความรับผิดของตนเองเรื่องแพทย์เรื่องพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เขาไม่มีปัญหานะครับ แต่คุณไปซ่อนเงื่อน หลายคนจึงบอกว่ารัฐบาลนี้ จะออกกฎหมายในลักษณะเขาเรียกว่าแอบอยู่ใน พระราชกำหนดฉบับนี้ครับ นะ ไปแอบอยู่ไปลัก นะไปลักอยู่ไปแอบอยู่ นะหรือว่าใช้แพทย์ ใช้บุคลากรทางการแพทย์เป็นคนบังหน้า พูดง่ายๆเขียนชื่อเพราะจำกัดความรับผิดบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาผู้ป่วยโควิด แต่พอในไส้จริงๆไปยกเว้นความผิดของรัฐบาลในความล้มเหลวที่การแก้ปัญหาโควิดครับ มาฟังเหตุผลดูก็ได้ครับ นายอนุทินชี้แจงว่าเหตุผลที่ต้องออกพรกฉบับนี้นะครับที่จะออกพรกฉบับนี้เนี่ยหนึ่ง เขาบอกว่า หวังว่าจะลดวิตกกังวลการทำงานของแพทย์ นะหวังว่าจะลดวิตกการทำงานของแพทย์ผมอยากบอกนายอนุทินนะครับ ผมว่าวันนี้เนี่ยนะ แพทย์พยาบาลวิตกกังวลไม่ได้เรื่องของกฎหมายมีหรือไม่มีนะครับ เขาวิตกกังวลวันนี้คือวัคซีน คุณยังไม่รู้อีกเหรอครับการที่คุณจะเขียนกฎหมายฉบับนี้เพื่อต้องการยกเว้นความผิดของพวกคุณ แต่เอาแพทย์มาบังหน้าครับ เอาพยาบาลมาบังหน้า แพทย์วันนี้เขาต้องการ วัคซีนที่มียี่ห้อดีๆครับ นะยี่ห้อดีๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์มอเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเขาเรียกร้องให้เอกชนนำเข้า เรียกร้องให้เปิดมากกว่าที่ทำอยู่ในปัจจุบัน วัคซีนไฟเซอร์เอามารับบริจาคมา 1,500,000 กว่าโดสยังมีปัญหา บุคลากรทางการแพทย์ได้รับไม่ครบถ้วน ไหนบอกว่าจะให้ 700,000 จนกระทั่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ก็ได้ไม่ครบได้ทุกที่ได้อยู่ประมาณ60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วคนที่เหลือเขาจะเอาที่ไหนมาฉีดอันนี้ยี่ห้อดีๆธรรมศาสตร์โวยเห็นบอกว่าพอรุ่งขึ้นก็จัดให้ครบเลยเขาก็เลยออกมาแซวว่ามันต้องโวยแล้วแพทย์ถ้าไม่โวยท่านก็มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นที่อนุทินบอกว่าหวังลดวิตกกังวลของ การทำงานของคนด่านหน้าหรือแพทย์พยาบาลเนี่ยคุณคิดผิดแล้วครับคุณแก้ตัวนะครับไม่ใช่เรื่องเหตุและผล ถ้าคุณสามารถจัดหาวัคซีนเขาให้ได้อย่างดีนะเวลานี้ เขาไม่ต้องวิตกกังวลครับเขาพร้อมดูดิครับแพทย์พยาบาลหลายที่ อย่างบ้านแพ้วสมุทรสาครเนี่ยถ้าผมดูตามข่าวเนี่ย แค่ได้รับไฟเซอร์เป็นเข็มที่3นะครับ นะที่จะไป boost เขาเนี่ยเขาดีใจจนหน้าชื่นตาบานนะครับทั้งที่ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะได้ขนาดไหนเพียงใดก็ยังมีความหวังเท่านั้นเองว่าเอาละ ทั่วโลกเขาคิดอย่างนั้น ก็เชื่อมั่นอย่างนั้นก็มีความหวังแล้ว เพราะฉะนั้นการเขียนกฎหมายเพื่อลดวิตกกังวลการทำงานของแพทย์พยาบาลหรือคนด่านหน้าไม่ใช่นะอนุทิน ไปหมกอยู่ที่ไหนแหละครับ ไม่รู้ปัญหาเนี่ย ไม่ใช่เขาไม่ได้กังวลเรื่องนี้เลยครับอย่ามาอ้างเพื่อ ให้รัฐบาลนี้รอดจากความผิดนะครับ ประเด็นที่สองครับ นายอนุทินชี้แจงบอกว่า นะ ยกเว้นหรือให้ความมั่นใจว่าจะไม่ถูกฟ้อง ก็ประเด็นเดียวกันครับ คือถ้าแพทย์ พยาบาลเขาทำโดยสุจริตเขายังทำอย่างเต็มที่คุณไม่ต้องกลัวหรอกครับผมยังไม่เห็นใครวันนี้ตาย 6,000 กว่ายังไม่มีใครฟ้องเลยครับ ฟ้องว่าแพทย์พยาบาลล้มเหลวเนี่ยอย่าเอาข้ออ้างพวกนี้มา บังหน้าความรับผิดของตนเองเป็นอันขาดนะครับ เขาไม่ฟ้องหรอกครับเขาก็รู้ว่าสถานการณ์มันวิกฤตมันฉุกเฉิน ปัญหาวันนี้คุณจัดหาวัคซีนให้ประชาชนหรือเปล่าล่ะ คุณก็จัดได้แต่ละ10 กว่าล้านโดส จัดให้แพทย์พยาบาลได้ไหมล่ะ ก็ได้ไม่ครบ ประชาชนอีก80 ล้าน40 กว่าล้าน ต้องการวัคซีนครับ ต้องการวัคซีน คุณบอกว่ากลัวแพทย์ถูกฟ้องไม่มีทางครับผมจะบอกอนุทินอย่างนี้ครับ ถ้าคุณจะออกกฎหมายที่ป้องกันแพทย์และพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่นะ คุณไปอ่านพรบว่าด้วยความรับผิดในทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐครับเขาเขียนไว้อยู่แล้ว เขายกเว้นออกแล้วออกเมื่อปี 39ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เสนอปี 38ตอนนั้นผมเป็นกรรมการวิเคราะห์กฎหมาย ผมเนี่ยเป็นหนึ่งใน10กว่าคนในการวิเคราะห์กฎหมายเรื่องนี้ แล้วหลังจากนั้นปี 39ก็ออกเป็นกฎหมายพรบว่าด้วยความรับผิดในทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐ นั่นหมายความว่ากฎหมายฉบับนี้ออกมาปกป้องเจ้าหน้าที่ของรัฐที่สุจริตอยู่แล้วครับ คุณไม่ต้องไปออกกฎหมายที่ซ้อนขึ้นมา โดยอ้างถึงแพทย์พยาบาลนะครับแต่ความจริงคือต้องการออกกฎหมายฉบับนี้เพื่อ ยกเว้นความรับผิดของรัฐบาลนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเลยล่ะครับ กฎหมายว่าด้วยพรบความรับผิดในทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับ ใครจะฟ้องเนี่ยเขายังให้เลือกเลยซ้ำไป ว่าความผิดนั้นเป็นของใครถ้าเป็นความผิดของแพทย์ก็ฟ้องแพทย์ ถ้าเป็นความผิดของหน่วยงานของรัฐก็ต้องฟ้องหน่วยงานของรัฐ และให้เลือกฟ้องอย่างใดอย่างหนึ่งครับ นะ ถ้าฟ้องบุคคลถ้าว่าเป็นเรื่องของหน่วยงานของรัฐหรือฟ้องหน่วยงานของรัฐแต่เป็นความผิดพลาดประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของบุคคลเขาก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง แล้วก็สามารถเรียกคนนั้นมาเป็นจำเลยร่วมได้หมายถึงตัวหน่วยงานของรัฐ เพราะฉะนั้นนะครับกฎหมายเรื่องยกเว้นความรับผิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐเขามีอยู่แล้ว อนุทินไปอ่านดู อันอย่ามา ริในการที่จะเขียนกฎหมายเพื่อยกเว้นความรับผิดของตัวเองโดยเอาแพทย์พยาบาลมาบังหน้านะครับ และงานนี้กะเขียนกฎหมายให้ตนเองให้รัฐบาลนี้ที่คนที่เกี่ยวข้องไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญา เขาจึงบอกว่าการเขียนกฎหมายฉบับนี้คือกฎหมายนิรโทษกรรม แล้วทำไมเขาจึงบอกนิรโทษกรรมท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ปกติการออกกฎหมายเนี่ยนะ มันจะมีผลบังคับใช้นับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา หรือนับถัด จากการประกาศราชกิจจานุเบกษาเนี่ยไปในกี่วัน และการเขียนกฎหมายต้องเดินไปข้างหน้าครับ แต่ว่าร่างกฎหมายที่กระทรวงสาธารณสุขทำไมเขาบอกว่าเป็นนิรโทษกรรมแล้วนายอนุทินแล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าอันนี้ไม่ใช่นิรโทษกรรม ผมถามว่ามันจะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะครับ ก็กฎหมายพรก.ของคุณที่เขียนเนี่ย ให้ยกเว้นความรับผิด ที่เกิดขึ้นตั้งแต่กุมภาปี 63 ครับ ปีนี้ปี 64 เดือนสิงหาคมนะครับ คุณได้ยกเว้นความรับผิดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 63 ก็คือวันตั้งแต่รัฐบาลนี้ล้มเหลวในการประกาศไม่เข้าร่วมโคแวคนั่นแหละครับ คือวันที่รัฐบาลนี้ประกาศความล้มเหลว บอกว่า โควิด มันกระจอก กินยาแก้หวัดแก้ไข้ก็หายที่นายอนุทินพูดนั่นแหละครับ ล้มเหลวแต่การจัดซื้อการบริหารจัดการวัคซีนโดยไม่มีการวางแผนล่วงหน้า โดยไม่มีมาตรการหรือไม่มี vision ในการที่จะ จัดหาวัคซีน ยังเชียร์ชิโนแวคอยู่เลยมาวันนี้ก็ยังเชียร์ทราบข่าวว่าต่างจังหวัดยังเอาชิโนแวคไปฉีดให้เขาอยู่เลย ไอ้ความล้มเหลวมันเกิดขึ้นตั้งแต่กุมภาปี 63ฮะ พอมีนาก็ประกาศพรกฉุกเฉินท่านผู้ชม จำได้ไหมครับ มีนาประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศพรกฉุกเฉินเรื่องโควิด ทำไมถึงประกาศพรกฉุกเฉินก็ล้มเหลวมาตั้งเดือนกุมภาปี 63 กฎหมายที่กระทรวงสาธารณสุขกำลังจะทำอยู่นี้ ซึ่งจะออกเป็นพรกย้ำนะครับเป็นพระราชกำหนดไม่ต้องผ่านสภาเป็นอำนาจฝ่ายบริหารนะครับ ประกาศปุ๊บใช้ปั๊บนะครับ ย้อนหลังไปยกเว้นความรับผิดตั้งแต่กุมภาปี 63 อย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่ากฎหมายนิรโทษกรรมและเขาจะเรียกว่ากฎหมายอะไรนายอนุทิน เขาเรียกกฎหมายอะไรครับคุณอนุทิน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ ผมว่าสังคมนี้จะปล่อยให้รัฐบาลนี้ลุแก่อำนาจใช้อำนาจที่ผ่านมา การยึดอำนาจก็เขียนรัฐธรรมนูญมาตรา 279 ยกเว้นความรับผิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.มาแล้ว ที่ทำผ่านมาทั้งหมดยึดอำนาจมาไม่ผิด ทำอยู่ปัจจุบันก็ไม่ผิดอนาคตก็ไม่ผิด นี่คือมาตรา 279 ของรัฐธรรมนูญ ปี 60 ครับ ทางสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านก็จึงพยายามจะแก้มาตรานี้มันมีที่ไหนกฎหมายในโลกครับเขียนรับเป็นยกเว้นความรับผิดตัวเองตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต มันน่าเกลียด วันนี้จะออกพรกอีกฉบับหนึ่ง หลังจากบริหารโควิดล้มเหลวผิดพลาดล่าช้าไม่ทันการ จนเขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองประชาชนเรียกร้องโหยหากันทั้งบ้านทั้งเมือง รู้ว่าตัวเองผิดตัวเองพลาดตัวเองล้มเหลว กลัวจะติดคุกกับพูดง่ายๆนะ กลัวจะถูกฟ้องเรื่อง การบริหารผิดพลาดและ หลายคนกำลังจะฟ้อง ก็เลยริเริ่มในการที่จะออกกฎหมายเพื่อยกเว้นความผิดของตนเองโอ้นี่ครับนี่คือประชาธิปไตยแหละครับอันนี้ไม่ยึดอำนาจนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หลุดไปแล้วนะครับยึดอำนาจยุคนี้เป็นยุคเลือกตั้งนะครับ กฎหมายเข้าสภาที่ครับถ้าเอาเข้าไม่ใช่ประกาศเป็นพระราชกำหนด ผมเลยเขียนกวีบทหนึ่ง จากนี้ไปจะพยายามเขียนกวีวันละบทนะครับ เขียนแบบง่ายๆไม่ซับซ้อน เอาเรื่องราวในแต่ละวันมาเขียนเป็นกวี ตามภาษากวีไร้ซีไม่ใช่กวีซีไร้ <laughs> ไอเราเป็นเพศนักกวีไร้ซีไม่มีซีครับ นะซีไร้ก็รับไป ผมก็เลยเขียนกวีและฝากท่านผู้ชมในช่วงท้ายนี้ ผมเขียนไว้บอกว่าทำล้มทำเหลวทำพลาด ใช้อำนาจสืบทอดต่อพรกฉุกเฉิน แผนป้องกันโควิดผิดยับเยิน ประชาชนต้องเผชิญกับความตาย มาบัดนี้คิดแก้เขียนกฎหมาย ช่างไม่อายเรียกหน้าด้านไม่เคอะเขิน เว้นความผิดที่ตนก่อ ช่อกันเพลิน จึงขอเชิญ พี่น้อง ต่อต้านมัน ขออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ทำล้มทำเหลวทำพลาด ใช้อำนาจสืบทอดต่อพรกฉุกเฉิน แผนป้องกันโควิดผิดยับเยิน ประชาชนต้องเผชิญกับความตาย มาบัดนี้คิดแก้เขียนกฎหมาย ช่างไม่อายเรียกหน้าด้านไม่เคอะเขิน เว้นความผิดที่ตนก่อช่อกันเพลิน จึงขอเชิญพี่น้อง ต่อต้านมัน ขออนุญาตจากลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่สวัสดีเข้ามานะครับก็ชมมา ทักทายเข้ามาแสดงความคิดเห็น นะครับขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ใช้เวลาเพียงสั้นๆไม่นานนัก นะครับเพื่อไม่ให้เบื่อ จริงๆก็มีหลายๆเรื่องที่อยากจะพูดเอาละเอาเป็นว่าเราหยิบมาพูดกันทีละเรื่อง เย็นนี้เจอกันที่รายการตรงไปตรงมา 5 โมงเย็นเดี๋ยวนี้เราจะใช้ระบบซูมก็เปลี่ยนบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่ง อยู่คนละที่มีความหลากหลายมากขึ้น นะครับเย็นนี้พบกันที่ตรงไปตรงมา 5 โมงเย็นนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าคิดว่ารายการนี้ควรจะเผยแพร่กันไปเยอะๆก็ฝากท่านผู้ชมนั้นช่วยกันแชร์ นะครับแชร์กวีบทนี้ออกไปชักชวนประชาชนว่าอย่าให้รัฐบาลนี้ลุแก่อำนาจ เขียนกฎหมายเพื่อยกเว้นความรับผิดตนเองเอาแพทย์พยาบาลซึ่งเขาเหนื่อยนะครับ มาเป็นด่านหน้า แต่เบื้องหลังตัวเองแอบอยู่เขียนกฎหมายแอบความยกเว้นความรับผิดตนเองอยู่นิรโทษกรรมความผิดตนเองอยู่ เราจะปล่อยเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยในยุคคำว่าประชาธิปไตย ไม่ได้ครับ ผมคนหนึ่งจะขอต้านกฎหมายฉบับนี้ถ้าเป็นอย่างนี้และเตือนอนุทินว่าไปดูพรบความรับผิดว่าด้วยความละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ปี 39 นะครับเขามีอยู่แล้วครับอย่าไปห่วงไปกังวลแพทย์พยาบาลนะโดยซ่อนเงื่อนซ่อนงำเรื่องของตนเองนะครับ ครับขอบพระคุณครับวันนี้จากลากันด้วยเวลาเพียงแค่นี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ